ตอนนี้เราอยู่กันที่นนทบุรีนะครับ อันนี้เป็น ซอยย่อยถนนเลี่ยงเมืองนะครับ อยู่ที่นนทบุรี วันนี้เรามาส่งประตูยืด ตัวนี้โมเดล TA 1617ที่เราเห็นนี่สูง1.60 เมตรนะครับ ยาวรวมทั้งหมด15 เมตร แต่ยังดึงไม่สุดนะครับ 15 เมตรตัวนี้ โมเดลนี้ก็จะมี ฐานล้อที่ 66 เซนนะครับ เราทำได้ตั้งแต่เมตร20นะครับ เมตร60เมตร80จนถึง2 เมตรเลย มันจะมีความแตกต่างกับอีกโมเดลหนึ่งก็คือไม่มีสติกเกอร์แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าโดยโครงสร้างจะเป็นสเตนเลส304 โครงหลักก็จะหนา เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บริษัท Prime Power Construction นะครับ อันนี้ลูกค้าเอามากั้นด้านหน้าออฟฟิศก็จะเป็นแบบมือดึง นี่ตัวนี้มาดูใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้เลย
เป็นแนวเสาพอดี
ทั้งล้อ ชิ้นงาน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเลยนะว่าเป็นงานสเตนเลส304 ตัวนี้นะครับ ตัวถักตัวนี้ใหญ่นะครับเนี่ยที่ผมจับเนี่ย ใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ใหญ่แข็งแรงครับ บูชตัวนี้เป็นสเตนเลสนะครับไม่ใช่พลาสติกบางรุ่นจะเป็นพลาสติก แล้วก็จะมีที่ครอบล้อมีตัว สะท้อนแสงทั้งตัวล้อแล้วก็ มีทับทิม ไม่ใช่ทับทิมกรอบนะทับทิมสะท้อนแสงนะครับ ตัวนี้ก็สติกเกอร์สะท้อนแสงเนี่ยความแตกต่าง ของ TA 1617 กับ 1716 ก็จะเป็นเรื่องของตัวทับทิมสะท้อนแสงเห็นไหมจะมีทับทิม1จุด2จุดแล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้สำหรับที่จะยึดเข้ากำแพงนะครับหรือว่ายึดเข้ากับพื้นได้ ความยาวรวมทั้งหมด15 เมตรนะครับแบ่งครึ่งเป็น 7.5 แล้วก็ล็อกกลาง เดี๋ยวช่างเขากำลังจะ เชื่อมใส่ หูล็อกกุญแจ นี่คือหูล็อกกุญแจนะครับ เดี๋ยวก็จะเชื่อมเข้าบริเวณที่เขา mark ไว้ตรงนี้ โอเค สวยงามสั่งได้ครับสอบถามได้ สั่งได้ อันนี้ก็กำลังจะยึดเจาะพื้น ตัวนี้นะครับจะเป็นเพจ ที่สำหรับยึดพื้น จะมีหูอยู่สองด้านนะครับแล้วก็ใส่พุกเข้าไปล็อกตาย อันนี้ก็คือล็อกตายด้าน หนึ่งนะครับ โอเคเพื่อนๆสนใจสอบถามได้นะครับเม้นมาใต้ลิงก์นี้เดี๋ยวผมจะใส่พวกข้อมูลติดต่อไว้ให้นะครับ อันนี้เราอยู่กับช่อง Force Auto Door สินค้าก็คือแบรนด์ Fosch นะครับหรือประตู Folding นะครับ โอเค ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบช่องนี้หรือว่า รู้สึกว่าเนื้อหามีประโยชน์ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ